สวัสดีครับ ในคลิปนี้ไม่ได้พาทุกคนมาซ่อมนะครับ แต่ว่ามาประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้จัดทำโครงการจับมือซ่อมนะครับ จับมือซ่อม ก็จะเป็นโครงการ สอง วันนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสาม สิบสี่ กันยายน ก็จะจัดอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่ายังยังตอบไม่ได้ว่าจะจัดอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะต้องรอดูสมาชิกก่อนว่ามากหรือน้อยนะ ก็จะพาทำอะไรก็จะพาตรวจซ่อมไฮบริดอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ก็บอร์ดที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละว่าเวลาเสียเนี่ยเราจะมีวิธีการเช็ควิธีการตรวจสอบยังไง จะดูยังไงนะครับ ดูยังไงว่าซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้นะครับ ดูยังไงว่าใส่ ไอ จี บี ที เข้าไปแล้วมันจะระเบิดหรือมันจะไม่ระเบิดนะครับ แล้วก็วิธีการหาอะไหล่การซื้ออะไหล่อะไรต่างๆนะครับ การตรวจซ่อมต่างๆนะ ก็ผมได้จัดทำเอกสารประกอบขึ้นมานะครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรมนะครับ ก็จะเป็นเอกสารตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้หนังสือตัวนี้หลายท่านที่ติดตามอยู่ประจำก็จะก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะเป็นเล่มแรกที่ผมทำอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ถ้าจะเรียกกันตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ switching นะครับตัวเล็กนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดหรือเราจะเรียกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็หมดแล้วจำหน่ายหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มอีกนะครับ ก็จะมาเป็นตัวนี้คราวนี้ตัวนี้ก็จะเน้นในส่วนของไฮบริดอินเวอร์เตอร์ก็ผมก็จะเป็นเอกสารแจกฟรีนะครับ จะเรียกว่าแจกฟรีก็คงไม่ได้ เพราะว่าทุกท่านก็จ่ายเงินจ่ายคอร์สกันมาแล้วนะครับ ก็เลยมอบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะจัดจำหน่ายในในลำดับต่อไปอีกนะครับ ก็ยังเป็นต้นแบบอยู่นะ ก็จะมีอะไรบ้างก็สารบัญหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นบททั่วไปนะครับ ว่าประเภทของอินเวอร์เตอร์เป็นยังไงส่วนประกอบของอินเวอร์เตอร์นะครับ มีทั้งแบบอ่าแบบ switching แล้วก็แบบอ่าแบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์กันนะครับเนี่ยหลักการทำงานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็บทสุดท้ายนะครับ บทที่สี่เนี่ยเราก็จะเริ่มลงมือตรวจซ่อมกัน ก็เป็นไปตามแนวทางตามหลักการที่ผมเคยทำหนังสือในเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า switching นะครับ เราก็จะมาเป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะทั่วๆไปสำหรับบุคคลที่ไม่มีพื้นความรู้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาแยกภาคแยกส่วนกันก่อนว่าแต่ละตัวแต่ละส่วนนี้เราเรียกอะไรกันนะครับ เราก็จะได้ตรวจซ่อมได้นะครับ แล้วก็มีหลักการทฤษฎีอะไรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็เริ่มลงมือซ่อมกันด้านท้ายๆนะครับด้านบทท้ายๆตรงนี้มีการตรวจวัดกันอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยถ้ามาอบรมถ้ามาพูดคุยกันเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยก็จะอาจจะย่อเหลือเพียงแค่ไม่กี่หน้าเท่านั้นเองแต่เวลาทำหนังสือนี่จะเขียนยากวุ่นวายนะครับ เพราะว่าจะต้องบรรยายอะไรต่างๆ ก็สู้ที่จะพูดแล้วก็พูดคุยกันแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดตามได้ที่ที่ Facebook หรือว่าที่ YouTube นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานแล้วก็สนับสนุนผลงานต่างๆเรื่อยมานะครับ สวัสดีครับ